ว่าน้องนั้นมีใจก็ยกทางซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักดีๆยกขวาอีกทีละกัน You're dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กันเลยยาอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่า
หน้าร้อนมากกว่านะคะ มีหน้า Vielleicht wenn am Tag mir schön.
Ja, kommt drauf an. Wenn Regen ist auch nicht schön. Wenn Sonne scheint, es ist ja Winter, ne?
นี่นะคะ ดู หน้าหนาว หน้าหนาวมาอาบ มีที่อาบแดดด้วย ไม่มีแดดนะคะ